วันนี้เวลา 13:42 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดแสดงผลงานภูมิปัญญาผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชนภาคเหนือ ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทยจัดขึ้น เป็นจุดดำเนินการที่ 3 ต่อจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดอุดรธานี และภาคใต้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปหัตถกรรมภูมิปัญญาไทยของจังหวัดในพื้นที่ภูมิภาค ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ผลงานอัตลักษณ์ ศิลปหัตถกรรมภูมิปัญญาไทย และเพิ่มช่องทางการตลาดให้แก่กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ ในการจำหน่ายผ้าไทย ผลิตภัณฑ์ผ้าไทย ตลอดจนงานหัตถกรรมชุมชน เพื่อสนองพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุก ทั้งยังขยายผลตามแนวคิด Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืน โดยมุ่งเน้นให้ผู้เกี่ยวข้องตระหนักถึงการสร้างสรรค์ผืนผ้าและหัตถศิลป์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปลอดภัยต่อผู้สร้างสรรค์และผู้สวมใส่ อันนำมาซึ่งการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ช่างทอผ้า ช่างหัตถศิลป์ ครอบครัวและชุมชน ให้มีชีวิตที่ดีอย่างมั่นคง มีผู้ประกอบการจากจังหวัดต่างๆ ร่วมจัดแสดงผลงาน 20 บูธ อาทิ เครื่องเคลือบศิลาดล และงานเซรามิกจังหวัดเชียงใหม่ เครื่องเคลือบดินเผา เวียงกาหลง จังหวัดเชียงราย ผลิตภัณฑ์ชามตราไก่ดั้งเดิม และงานเซรามิกจังหวัดลำปาง งานตุ๊กตาดินเผาจังหวัดลำพูน ผ้าไหมมัดหมี่ย้อมสีธรรมชาติ ด้วยเทคนิคหมี่แทรกหมี่ทับ ยกขิด จังหวัดอุทัยธานี ผลิตภัณฑ์ผ้าใยกัญชง และผลิตภัณฑ์ผ้าขิดลายดอกจันจังหวัดเพชรบูรณ์ และกระเป๋าผ้ากัญชง ตกแต่งงานปักมือลวดลายอักษร จังหวัดเชียงใหม่ โดยผู้ประกอบการได้นำผ้าลายพระราชทาน รวมถึงพระดำริที่พระราชทานไปประยุกต์ใช้ ร่วมกับลายผ้าอัตลักษณ์และลวดลายดั้งเดิมของแต่ละกลุ่ม สร้างสรรค์เป็นผลงานที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภค โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการและผลงานของสมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เพื่อส่งเสริมให้คนไทยในภูมิภาคต่างๆ ผลิตงานศิลปหัตถกรรมเป็นอาชีพเสริม และพัฒนาคุณภาพของฝีมือให้ดียิ่งขึ้น ทั้งเป็นการอนุรักษ์ศิลปหัตถกรรมพื้นบ้าน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป โดยเป็นผลงานของราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆ ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัว และสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพอย่างต่อเนื่อง อาทิ ผ้าทอขนแกะ งานปักผ้า งานจักสาน และผ้าจก ทั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจ ทรงสานต่อพระราชปณิธาน ทรงนำความรู้ที่ทรงศึกษา มาทรงต่อยอดพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชน พระราชทานพระดำริด้านวัตถุดิบ สี และการออกแบบให้มีความทันสมัยและสวยงาม สอดรับกับยุคปัจจุบัน โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภาคเหนือเฝ้าถวายการบ้านซึ่งได้พระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ในเรื่องต่างๆอาทิแผนกเครื่องปั้นดินเผาจากจังหวัดลำปางทำถาดไข่ที่พัฒนาให้บางเบาและสีสันสวยงามส่วนแมกเนตรูปผลไม้มีพระดำรัสให้ปรับสีเสมือนจริงและภาชนะใส่ผลไม้มีพระดำรัสให้ออกแบบรูปทรงและลวดลายต่างๆให้ทันสมัย ผลิตภัณฑ์ชาวไทยภูเขาเช่นผ้าทอกี่เอวลายจกกระเหรี่ยงจังหวัดเชียงใหม่ที่ใช้สีธรรมชาติทั้งหมดมีพระดำรัสให้เก็บงานให้เรียบร้อยและทำผืนเล็กๆจะได้มีรายได้เพิ่มผลิตภัณฑ์จากขนแกะบ้านห้วยล้อมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำเส้นขนแกะที่มีความนุ่มน้อยมาทอเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าพันคอมีพระดำรัสให้ทอมีความหนาขึ้นและให้มีสีขาวมากกว่าเดิม นอกจากนี้โปรดให้ที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกได้แก่ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยผู้เชี่ยวชาญการย้อมสีธรรมชาตินักวิชาการและนักออกแบบชั้นนำของประเทศให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่ช่างทอผ้าช่างจักสานผู้ประกอบการและนักศึกษาอาทิการออกแบบให้ตรงต่อความต้องการของตลาดการนำอัตลักษณ์ของท้องถิ่นมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์การวางลายผ้าความสม่ำเสมอในการทอผ้าการย้อมสีและการทอเนื้อผ้าต้องมีความเรียบเนียนนำไปทำเสื้อผ้าแล้วสวมใส่สบายรวมทั้งการใช้สีจากหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยมาปรับใช้ทันต่อกระแสของโลกปัจจุบัน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผ้าชนเผ่าจำนวน 6 เผ่าของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ อาทิ สาธิตการถักเชือกชนเผ่าเมี่ยง การทอจกกะเหรี่ยงโป การหวี การปั่น การทอผ้าขนแกะชนเผ่าปกาเกยอ การเขียนเทียนชนเผ่าม้ง และผ้าปักชนเผ่าอาข่า นิทรรศการผ้าไทยจากเส้นใยธรรมชาติเพื่อความยั่งยืน โดยน้อมนำพระดำริแฟชั่นแห่งความยั่งยืน หรือ Sustainable Fashion ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ โครงการหลวงแห่งแรกในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นำเสนอหัตถอุตสาหกรรมกัญชง ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ต่อยอดสู่อุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์ โดยนำใยกัญชงมาถักทอ และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ สามารถสร้างรายได้สูงกว่าพืชเชิงเดี่ยว บนพื้นที่สูง 9,000 ถึง 14,000 บาทต่อไร่ ก่อนเสด็จกลับทอดพระเนตรการแสดงชุดฮอมปอย โดยนักศึกษาสาขาวิชาศิลปะการแสดง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ร่วมกับกลุ่มสตรีในจังหวัดเชียงใหม่ สื่อถึงการรวมตัวของผู้คนจากหลากหลายชาติพันธุ์ในเชียงใหม่ เช่นลาหู อาข่า ม้ง ไทลื้อ ไทเขิน และปกาเกยอ ที่มาสังสรรค์สนุกสนาน และเฉลิมฉลองไปพร้อมกัน ในบรรยากาศของงานปอย ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ดนตรี และการแสดงที่มีชีวิตชีวา โดยแต่ละกลุ่มนำเสนอท่าเต้นที่สนุกสนาน และเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง